ไปเลย ไปวันนี้ มาดูแม่น้ำที่เป็นน้ำแข็งนะคะ หิมะปกคลุมไปหมดแล้ว เหลือช่องให้เราดูนิดนึง แต่ว่าก็ยังคงความสวยไว้เหมือนเดิมนะคะ นี่ มาเดินชม เพราะว่าเราพักที่หมู่บ้านหิมะนี่ประมาณ 5 คืน เราก็จะมาเดินเล่นตามๆนี้ ข้างบนก็จะเป็นเขานะคะ นี่ มาดูตรงนี้ แม่น้ำสวยมาก ลองจับน้ำดูไหม เย็นหรือเปล่า เป็นไงมั่ง
เย็น
มีปลาไหม ไม่มีปลามั้งอะ
ไม่มี เย็น
นี่ แล้วก็ข้างบนก็จะเป็นเขาแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะเดินขึ้นเขาไปอีก ประมาณนี้ค่ะ